안녕하세요ไทชิเกดากะกุลีกุลีบากุยกุยภาษาอะไรของผมวะตอนแรกก็เกาหลีหลังๆออกเป็นเกาเหลา เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เรามาอยู่กันใน Roblox กับ map อะไรไม่รู้ครับทุกคนผมอ่านไม่ออกนะครับเนื่องจากว่าเป็นภาษาเกาหลีนะครับรู้แต่ว่าคนเกาหลีเขาเล่นเยอะมากเป็นแนว obby ครับ Yellow Haribo obby อะไรทำไมน่ารักจังเลยแล้วไหนผู้คนล่ะ What ผมเห็นหน้าเขาเกมคนเล่นเป็นแสนเลยอะ เรามา map นี้กันดีกว่าครับผม Miss Happy Toy Shop Obby ครับเรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นที่เราจะไปซื้อของเล่นครับแต่จู่ๆร้านขายของเล่นกลับเกิดเรื่องประหลาดครับผมของเล่นที่อยู่ในร้านกลับมีชีวิตครับเราจะหนีรอดจากร้านได้ไหมไปดูกันเลยครับทุกคนแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับผมเราจะเลือกเป็นระดับ Easy หรือว่า Toy Turro แน่นอนครับผมอย่างเรามันจะต้องเป็นแบบ Very Hard นะโอเค Let's go ไปเลยเบคอนกดปุ่มสิพวกถ้านายไม่กดปุ่มประตูมันก็จะไม่เปิดโอ้โห น่ารักเป็นไงของเล่นอย่างน่ารักอะทุกคนโอ้โหเจ้ากระตุยน้อยมานี่สิมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะทุกคนคอยดูนะผมว่าถ้าเราเดินมาจุดนี้ ตามไหมนั่นไง <laughs> ผมว่าแล้ว ได้ไว้ไม่มีผิดใครก็ได้ช่วยด้วยเบคอนรอมิงโก้ด้วยมันตามมาแล้วอ่ะโอ้ไม่นะเราจะต้องไปตามลูกศรใช่ไหมแต่ผมจะไม่ไปผมจะจู้กับเจ้ากระต่ายตรงนี้โอ้ไม่จะโดนมันงับหัวแล้วหนีไม่ทันแน่เลยทุกคน ดูมันทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ยังไล่เขมือบหัวเราอยู่เลยเราตามเพื่อนไปมาแล้วขยับยังขยับแล้วขยับแล้ว <laughs> เมื่อกี้เหมือนจะติดบั๊กเรารีบไปกันดีกว่ามันตามตูดมาแล้วไปแล้วพวกรอด้วยรอด้วยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาตรงนี้เราจะต้องเข้าช่องระบายอากาศนะครับผมเพราะว่าเจ้านี่มันตัวใหญ่มันไม่สามารถตามเรามาได้ใช่ไหมอย่าบอกนะว่ามันคานได้อะลองดูสิ มาได้ไหม มาได้เปล่าเฮ้ย ถ้าเราไปจนสุดทางมันจะตามมาไหมอะ มาปะ ไม่มาแล้วเอ้าแล้วทำไมเมื่อกี้มันมาได้อะผมงงนะโอเคอาจจะเป็นบั๊กก็ได้ครับทุกคนเมื่อกี้แค่ obby แบบ basic ครับผมรอบนี้มีกับระเบิดด้วย ฮึบหวังว่าทางจะไม่ร่วงหล่นลงไป มาตรงนี้แล้วก็ลอยขึ้นมาล่วงมาตรงนี้ แล้วก็ไปด้านหน้าต่อโอ้โหโอ้โหใบพัดใบพัด เกือบโดนหั่นแล้วมิงโก้ ขึ้นบันไดมาหนีจากระเบิดมาได้ดูซิประตูบานนี้เราจะเจอกับอะไรครับพร้อมนะเปิดวันดีพวกเฮ้ยเพื่อนเขาถืออะไรอะ เรามองไม่เห็นนะครับน่าจะเป็นของใครของมันนี่ไงสิ่งที่เพื่อนก็ถือเราจะต้องเอาบันไดมาวางตรงนี้ครับแล้วเมื่อกี้เพื่อนก็ถือไปไหนวะนะ <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้เราเห็นเพื่อนก็ถือบันไดไปไหนไม่รู้นะทุกคนนี่เราจะต้องเข้ามาด้านในตรงนี้ไปได้ปะไม่ได้ติดใบพัดตามเพื่อนเข้าไป ฮึบล่วงลงมาโอ้โห มีเสียงเพลงด้วยเราจะต้องกดเล่นเกมตรงนี้เอาแล้วมิงโก้มาริโอครับผมหนีจากตัวอะไรนี่ไงเห็นแล้วโอ้เจ้ากระโตยกมันตามมาแล้วหนีแล้วทุกคน พ้นไหมอ่ะโอ้มันเร็วมากอะทุกคนทำไงมงเหรอมงโอเคอ๋อเวลาเรามงมันจะเป็นการสตันนะครับผมไม่ให้เจ้านี่ตามมาฮึบลอยขึ้นมาโอ้ยมันจะงับตูดมิงโก้แล้วไม่นะกระโตยากไอ้หมกเอ้ยเกือบไม่ทันได้อยู่โอเค ถึงเวลาเผชิญความจริงแล้ว <laughs> ออกมาจากเกมได้กลับเข้าไปในเกมคืนได้ไหมเนี่ยโหดกว่าเดิมอีกเฮ้ยอะไรอะไรลูกเต๋าเหรอลูกเต๋ายักษ์เดี๋ยวเราจะต้องไปทางไหนทางนี้ไปด้านรูบิกโอเคด้านขวามาพ้นไหมพ้นไหม ไม่พ้น Help me ใครก็ได้บิงโก้ติดกรงเอาไม่ใช่ตัวเราอยู่นี่ <laughs> เข้าใจผิดคิดว่าโดนจับขังโอเคทุกคนดูเหมือนว่าเราจะต้องให้เจ้านี่ผ่านตรงนี้ไปแล้วเราค่อยไปโอเคมาแบบนี้น่าจะทันรอบนี้ไม่ทันน่ะไปไงอ่ะผมรู้แล้วตรงนี้เราจะไปกันยังไงครับผมเราจะต้องรอลูกเต๋าผ่านหน้าเราไปก่อนครับผมพอผ่านไปปุ๊บเราก็มาเลยวิ่งตามลูกเต๋าไปแบบนี้น่าจะทันใช่ไหมแล้วก็มาหลบตรงนี้อ๋อโอเคมีที่ให้หลบด้วยฮึบหลบก่อนแมปนี้ดีอะทุกคนเขา save auto ให้เลยนะครับผมเราไม่ต้องไปเหยียบจุด checkpoint ตรงนี้ก็ร่วงลงมา น้ำต่ำเดี๋ยวตรงนี้ให้เราไปไง เดี๋ยวนะ เหยียบหลบขับระเบิด <laughs> เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมผมขยับหน้าจอไม่ได้เดี๋ยวนะอ๋อเขาต้องการให้เราเล่นแบบมุมมองบุคคลที่3แท็กที่คือจัดไปครับผม obby ปกติก็จะตายอยู่แล้วนะครับ <laughs> อันนี้หน้าจอแบบนี้ บิงโก้นายทำได้วิ่งไปยาวๆเลยพวกหยุดก่อนฮึบโดดขึ้นรูบิกมองนี้จากนั้นก็โดดไปอีก แล้วก็โดดมาอีก ตก ไม่มีเจ้ากระโตยักษ์ไล่งับหัวเราก็โอเคแล้วครับทีนี้ให้เรามาตรงนี้จากนั้นดึงคันโยกลงโอเค ไปครับ เราจะไปกันที่ชั้นใต้ดินจะเจอกับตัวอะไรเนี่ยมันจะมีตัวอะไรแปลกกว่าเจ้ากระต่ายยักษ์อีกไหมฮะกระต่ายยักษ์สีชมพูโอ้โห <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เราเจอบอสทุกคน โอ้ไม่นะจัมโบ้ Miss Happy let's go นี่เนี่ยยิงยิงเข้าปาก ยิงเข้าปาก เฮ้ยเดี๋ยว เราจะต้องยิงแขนกลมันใช่ไหมยิงตรงจุดนี้ถูกเปล่า ผมอยากรู้ว่าถ้าเรามาแอบตรงหินได้หรือเปล่า มันจะเห็นเราไหมอะดูดิ เห็นเปล่าวะ เห็นไหม โอ้โห เข้ามาประชิดแบบนี้ ไม่เหลือ เกือบโดนแล้ว เกือบโดนเหยียบหัวแบะแล้วไม่ล่ะเมื่อกี้นี้ เออเออยิงยิงยิง มาดิ มาดิ แขนกลมันใกล้หลุดแล้วข้างหนึ่งทุกคน นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยระเบิดไปซะระเบิดไปหนึ่งข้าง เหลืออีกหนึ่งข้าง ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนครับ เจ้ากระโตยักษ์มาสามารถยิงปืนทะลุหินได้ใช่ไหม แต่เราไม่สามารถยิงทะลุหินได้ครับ โอ้โห ไม่ยุติธรรมเลยแบบเนี้ย แต่ว่าแขนกลมันเหลือแค่ข้างเดียวแล้วนะครับผม ระเบิดไปซะนี่แน่เย้วู้ฮู้ฮ่าฮ่าฮ่าหมุนติ้วติ้วเลยเป็นไงล่ะ ยังไม่หมดครับผม เจ้านี่มันแค่บอสรองนะ มันยังมีบอสตัวใหญ่อีก ไอจุดแดงๆผมก็คิดว่าแต่เลเซอร์ไม่ใช่นะทุกคน สามารถโดนได้นะ โอ้โหทำสีเสมือนเลเซอร์เลย ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้คือบอสใหญ่อะจบง่ายไปไหมเนี่ย Miss Happy Toy Shop เนี่ยฮะ เรามาขึ้นรถแล้วทุกคนผมคิดว่าน่าจะจบแค่นี้นะ หรือเปล่า นี่ไงมันยืนโบกมือต้อนรับอยู่ <laughs> ต้องสู้อีก2ตัวไหมเนี่ย ไปเลย มิงโก้แว้นไปเลย รถก็อย่างเท่เลยอ่ะ สีชมพูด้วย น่ารักสุดๆไปเลยทุกคนอมดแดงเกือบถึงแล้ว เกือบถึงที่ไหนดูดิเพิ่งเริ่มเอง ถึงแล้วทุกคน ด้านบนคืออะไรเอ่ย ด้านบนคือมิงโก้ เย้ มิงโก้ยักษ์วู้ฮู้ในที่สุดเราก็สามารถชนะ Miss Happy Toy Shop ได้แล้ว และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับบายวู้